สูงนิดนึง ก็สืบเนื่องจาก ที่หลวงพ่อพระพยอมได้ออกมาให้สัมภาษณ์ ประเด็นทางการเมือง ลงก่อนก็ได้ แล้วก็ หลังจากนั้น ก็มีคนมาสอบถามมีนักข่าวมาสอบถามหลวงพี่น้ำฝนว่าที่หลวงพ่อพระพยอมให้สัมภาษณ์ประเด็นทางการเมืองแล้วก็มีการพาดพิงไปส่วนอื่นเนี่ย ในทัศนะของหลวงพี่น้ำฝนมีความคิดเห็นอย่างไร ท่านก็ได้ตอบไปตามหลักการ ก็ไม่ได้ว่าพระพยอมผิดหรือถูกอย่างไรแต่ว่าท่านได้ยก หลักการในกฎมหาเถรสมาคมก็ดีในพระธรรมวินัยก็ดีขึ้นมาประกอบ เป็นการพูดตามหลักการ ทีนี้ในส่วนของ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อพระพยอม ถ้าเห็นว่า สิ่งที่หลวงพ่อท่านพูดถูกแล้ว ท่านก็ชอบที่จะมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นว่าที่หลวงพ่อพระพยอมพูดนั้นท่านพูดถูกต้องแล้วอะไรอย่างไรอันนี้ไม่เป็นปัญหาเป็นเสรีภาพ ในส่วนของหลวงพ่อพระพยอมท่านพูดก็เป็นเสรีภาพในส่วนของหลวงพี่น้ำฝนท่านพูดไปตามหลักการก็เป็นเสรีภาพเหมือนกัน เพียงแต่ว่าประเด็นมันเกิดเนื่องจาก คนนอกอาจจะมีความชื่นชมชื่นชอบในหลวงพ่อพระพยอมก็ดีหรือเป็นลูกศิษย์ลูกหาก็ดี ก็ แทนที่จะไปสนับสนุน หลักการของหลวงพ่อพระพยอมแต่กลับมาวิพากษ์วิจารณ์ ในทางที่เสียหาย ดูหมิ่นดูแคลนเหยียบย่ำ ทางหลวงพี่น้ำฝนซึ่งคนที่เขาทำเนี่ย ไม่ใช่เพิ่งมาทำตอนนี้ ทำมาโดยตลอด แต่ว่าที่ผ่านมาก็ไม่ถือสาหาความอะไรเพราะว่า โดยปกติพระท่านไม่เป็นคู่กรณีกับญาติโยมอยู่แล้ว จนกระทั่งเรื่องนี้หลังจากที่ หลวงพี่น้ำฝน ให้หลักการไปแล้ว ตามที่มีคนมาถามเนี่ย ก็ นายไพรวัลย์วรรณบุตรเนี่ย ก็ได้ไปโพสต์ใน Facebook ในเพจ พยายามที่จะบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลงหน้าทองไม่ว่าจะเป็นเรื่อง นำสรีระของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนมาเปลี่ยนผ้าครองอะไรต่างๆเนี่ย วิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่หลวงพ่อพระพยอมพูดเลย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่หลวงพี่น้ำฝน พูดในหลักการเลย แต่ว่ามาโจมตีมาด้อยค่ามาดูหมิ่นหมิ่นประมาทดูแคลนหลวงพี่น้ำฝนโดยเฉพาะเจาะจงอย่างที่เคยทำมา หลายครั้ง จนกระทั่งหลังจากนั้นก็ได้ไปออกรายการโหนกระแสก็จะมีนายไพรวัลย์วรรณบุตรมีนายจตุรงค์จงอาสา แล้วก็มีพิธีกร คุณกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นผู้ดำเนินรายการ ในรายการที่ว่านี้นะครับ มีหลายท่อนหลายประโยคหลายข้อความเลย ที่เป็นการดูหมิ่นหมิ่นประมาทใส่ความด้อยค่า หลวงพี่น้ำฝนโดยชัดเจน ซึ่งหากปล่อยไปไม่ดำเนินคดีไม่ว่ากล่าวไม่อะไรเลยเนี่ย มันก็อาจจะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีคือไม่ชอบพระองค์ไหนอย่างไรเนี่ย ก็ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายกักขระ นะน้ำเสียงก็ดีภาษากายก็ดีเนี่ยถ้าท่านที่เคยดูรายการโหนกระแสเนี่ย จะเห็นว่าเป็นถ้อยคำที่พุทธศาสนิกชน เขาไม่เคยทำกันแบบนี้โดยเฉพาะบางคนที่อ้างว่าเป็นผู้ชำนาญผู้เชี่ยวชาญด้านพระพุทธศาสนานักวิชาการอิสระเนี่ยก็ไม่รู้ใครตั้งให้นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ ทีมฝ่ายกฎหมาย โดยเฉพาะผมนี่เป็นไวยาวัจกรของวัดไผ่ล้อมเนี่ยจะต้องหลังจากเสร็จสิ้นการแถลงข่าวจะนำคดีไปฟ้องต่อศาลจังหวัดนครปฐม ข้อหาหมิ่นประมาท ด้วยการโฆษณาดูหมิ่นด้วยการโฆษณาซึ่งประกอบด้วยนายไพรวัลย์วรรณบุตรนายจตุรงค์จงอาสาและก็พิธีกรผู้ดำเนินรายการนะครับ แล้วก็รวมตลอดถึงบริษัทผู้ผลิตรายการต่างๆซึ่งเราถือว่ามีหน้าที่ในการควบคุมดูแลรายการไม่ให้ไปดูหมิ่นหมิ่นประมาทผู้อื่นอาจจะต้องเป็นตัวการร่วมด้วยนี่นะครับรวมทั้งหมด10 รายนะครับวันนี้จะไปยื่นฟ้องหลังจากนี้นะครับ ประเด็นที่อยากจะพูดถึงก็คือว่า ในส่วนของผู้ถูกฟ้องเนี่ยจำเลยเนี่ยเขามักจะพูดเสมอว่าพระฟ้องชาวบ้านไม่ได้ผิดอาบัติมั่งปาราชิกมั่งนู่นนี่มั่ง เรียนอย่างนี้ครับ ผมเป็นมหาปริญญา แต่ถึงไม่ใช่ปริญญาเก้าเหมือนบางคนแต่ผมก็พอรู้ข้ออรรถข้อธรรมพระวินัยอยู่บ้างพระก็คือประชาชน หลังจากท่านบวชแล้วเนี่ยอีกสถานะหนึ่งท่านก็เป็นประชาชน รัฐธรรมนูญคุ้มครองประชาชนทุกคน ไม่ว่าชาติศาสนาใดเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นเมื่อพระถูกดูหมิ่นหมิ่นประมาทดูแคลน พระท่านก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้อง เกียรติยศชื่อเสียงของท่าน โดยเฉพาะการนำคดีมาฟ้องวันนี้ต้องเรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนว่าไม่ใช่ ปกป้องเฉพาะหลวงพี่น้ำฝนแต่เป็นการปกป้องพระพุทธศาสนาโดยรวมเป็นการปกป้องพระสงฆ์เพราะ เท่าที่ผ่านมาท่านสื่อมวลชนประชาชนก็คงเคยเห็นว่ากลุ่มบุคคลกลุ่มนี้ พยายามที่จะด้อยค่าพยายามที่จะด่าว่าพยายามที่จะ หมิ่นประมาทดูหมิ่น วัดพระ หลายที่หลายแห่งตลอดมาเพราะฉะนั้น การฟ้องครั้งนี้จึงเป็นการใช้สิทธิ์ ปกป้องพระสงฆ์ในพุทธศาสนาครับ เรื่องณหน้าทองเรื่อง นำสรีระของหลวงพ่อพูนมาเปลี่ยนพระครองเนี่ยจริงๆเรื่องเหล่านี้เขาทำกันมา 17-18 ปีแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร ในแต่ละปีก็จะมี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มีรัฐมนตรีมีปลัดกระทรวงมีผู้ว่าราชการจังหวัดมีใครต่อใครผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็มาร่วมพิธีกันทุกปี เป็นการรำลึกถึงครูบาอาจารย์เป็นการให้กำลังใจลูกศิษย์ลูกหาและก็ถือโอกาสนี้ในการอบรมสั่งสอนศีลธรรมจริยธรรมเทศนาก็เป็นเรื่องปกติแต่คนกลุ่มนี้ก็พยายามที่จะค่อนขอดค่อนแงะด่าว่าดูหมิ่นมาโดยตลอดอันนี้คือจึงเป็นเหตุเป็นผลในการที่จะมีการยื่นฟ้องในครั้งนี้ครับท่านสื่อมวลชนมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมฮะ
ท่านทนายครับ พอจะประมาณได้ไหมครับว่าจะเข้า มาตราไหนครับโทษ
ท่าที่ตรวจสอบตอนนี้ก็เป็นหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาแล้วก็ดูหมิ่นด้วยการโฆษณาครับ มีเพิ่มเติมไหมฮะ
นี่เรียนถามครับประเด็นการฟ้องจำนวนทั้งหมด10รายมีการเอ่ยชื่อหนึ่งในนั้นก็คือผู้ดำเนินรายการด้วยเนี่ยจะเข้าข่ายหมิ่นประมาทไหมครับ
หมิ่นประมาทก็คือว่าทางกฎหมายเขาเรียกว่าตัวการร่วม เป็นคนจัดให้มีการพูดในรายการ แล้วถ้าท่านสังเกตนะฮะ ถ้าท่านดูรายการตั้งแต่ต้นจนจบจะเห็นเลย ผู้ดำเนินรายการไม่รู้ว่าท่านเกิดปีชงหรือเปล่านะฮะท่านชงเหลือเกินนะชงให้ผู้ร่วมรายการเนี่ย ในการพูดดูหมิ่นดูแคลนหลวงพี่น้ำฝน นะครับเป็นตัวการร่วมครับ อัตราโทษเท่ากัน มีเพิ่มเติมส่วนไหนไหมฮะ
มีกรณีการแยก ข้อความ ของแต่ละบุคคลไหมครับ
ครับถูกต้องฮะ แต่ละคนก็ใครพูดดูหมิ่นหมิ่นประมาทส่วนไหนยังไงก็เป็นแต่ละรายแต่ละบุคคลไป
ตอนนี้ทางทีมกฎหมายมั่นใจไหมครับว่า
ครับ
สิ่งที่เขาพูดในรายการนี้เข้า
ทางฝ่ายกฎหมายตรวจสอบแล้วข้อความ อะไรต่างๆที่พูดเนี่ย เข้าข่ายเข้าองค์ประกอบผิดกฎหมายชัดเจนจากการตรวจสอบนะชัดเจนครับ
ท่านทนายครับนอกจากฟ้องทางด้านกฎหมายข้อกฎหมายโทษทางกฎหมายแล้วจะมี ทางแพ่งด้วยไหมครับ
ณตอนนี้ยังไม่ได้ฟ้องทางแพ่งครับณตอนนี้ฟ้องคดีอาญาครับ
ทางอาญาจะดำเนินค่าเสียหายด้วยไหมครับ
คดีอาญาที่ฟ้องนี่ยังไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายครับ
ทนายคะท่านเกรงว่าการที่พระออกมาฟ้องประชาชนแบบนี้ค่ะจะก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่มากขึ้นกว่าเดิมไหม
ตามที่ผมได้เรียนตั้งแต่ตอนต้น พยายามที่จะมีการพูด ว่าพระฟ้องชาวบ้านไม่ได้ ผิดวินัยอาบัติอะไรต่างๆเรียนตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่า พระคือประชาชน นอกจากท่านดำรงสมณเพศเป็นพระสงฆ์แล้วอีกสถานะหนึ่งท่านคือประชาชนท่านสามารถปกป้องสิทธิเสรีภาพของท่านได้โดยเฉพาะหลวงพี่น้ำฝนที่ผ่านมา พยายามที่จะไม่ฟ้องกลุ่มบุคคลเหล่านี้ซึ่งมีการดูหมิ่นประมาทมาเวลาหลายครั้งแต่ก็พยายามที่จะงด ที่จะเป็นคู่กรณีแต่ที่ผมเรียนไปว่าในการฟ้องครั้งนี้เนี่ยนอกจากเป็นการปกป้องสิทธิเสรีภาพของหลวงพี่น้ำฝนแล้วเนี่ยยังเป็นการปกป้องพระพุทธศาสนาพระสงฆ์โดยทั่วไปด้วยครับ
เราจากที่ผ่านมาค่ะที่มีการอดทนไม่มีการฟ้องร้องอะค่ะทำไมครั้งนี้ถึงเลือกที่จะฟ้องร้อง
ครั้งนี้หนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา พอท่านให้สัมภาษณ์มีคนไปตำหนิติติงท่านว่าพูดไม่เหมาะสมกลุ่มบุคคลเหล่านี้ถ้าเป็นลูกศิษย์ชื่นชอบชื่นชมหลวงพ่อพระพยอมก็ต้องไปให้เหตุผลว่าพระพยอมท่านพูดเนี่ยถูกต้องแล้วอย่างไรมีเหตุผลอย่างไรด้วยเหตุผล1 2 3 4แต่นี้ไม่ใช่ ไม่ได้พูดถึงเรื่องพวกนี้เลยกลับมาพูดถึงหลวงพี่น้ำฝนซึ่งเป็นการพูดในเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเด็นหลวงพ่อพระยอมพูด นะฮะชัดเจนกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาหนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาจึงมีความจำเป็นต้องมาปกป้องครั้งนี้ครับ แล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่ ไม่ทราบว่ามีภาพถ่ายไหมคือคุณไพรวัลย์วรรณบุตรเนี่ยได้ไป นำภาพผมไปแขวนไว้ที่เพจนะแล้วก็มีการบอกว่าเนี่ยทนายคนเนี้ยเขาชอบพูดคำว่าอะไรแสบดากอะไรเนี่ยนะฮะ มีภาพไหมอันนี้ก็คือต้องเรียนอย่างนี้คือผมเนี่ยไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้ ไอ้เรื่องแสบดากอะไรที่ว่านี้ส่วนใครจะมีประสบการณ์หรือไม่อย่างไรเนี่ยก็ต้องคงก็ไปถามมันเอานะครับมีเพิ่มเติมส่วนไหนไหมฮะ
ทนายมีประเด็นสอบถามเข้ามาว่า กรณีที่ ถูกกล่าวหาที่วัดไผ่ล้อมถามว่าใช้เดรัจฉานวิชาครับ
อ๋อ อย่างนี้ครับ คำว่าดิรัจฉานวิชา แปลว่าวิชาทำมาหากินโดยหลอกลวงชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นฆราวาส มนต์ดำอะไรต่างๆเนี่ยอันนั้นคือเขาเรียกว่าดิรัจฉานวิชา แต่ในส่วนของหลวงพี่น้ำฝนวัดไผ่ล้อมเนี่ยหนึ่งประกาศไว้เลยว่าวัดเนี้ยท่านมาเห็นสิ่งก่อสร้าง อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างใหญ่โตเนี่ยท่านไม่เคยเปิดรับบริจาค อันที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ยปัจจัยที่ หลวงพี่น้ำฝนท่านไปบริจาคโรงเรียนโรงพยาบาล โดยเฉพาะราชทัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยท่านส่งเสริมสนับสนุนกิจการของสังคมมาโดยตลอดเนี่ยก็ไม่ได้เปิดรับบริจาคเป็นศรัทธาของญาติโยมที่ศรัทธาในหลวงพี่ที่ศรัทธาในพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนช่วยกัน นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นพิธีการลงหน้าหน้าทองก็ดีพิธีการที่นำสรีระพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนมาเปลี่ยนผ้าครองก็ดีเนี่ยไม่มีการรับบริจาคไม่ได้ผลประโยชน์จากตรงนี้ แต่เป็นเครื่องสติเตือนใจอย่างที่ผมได้เรียนข้างต้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ จึงไม่ถือว่าเป็นเดรัจฉานวิชาครับ มีเพิ่มเติมไหมฮะแต่ในส่วนอื่นๆที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง วัดไผ่ล้อมหรือน้ำฝนบำเพ็ญ ประโยชน์ต่อสาธารณะอย่างไรอาจจะต้องสอบถามไปยังพระคุณเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลังจากนี้จะมีการเจรจากลับเข้ามาถ้ามีครับจะมีการ
คือในเรื่องของการเจรจาต้องเรียนอย่างนี้ถ้าท่าน ดูรายการที่ว่านี้ ผู้ร่วมรายการท่านก็บอกแล้ว ฟ้องมาเลยสิคะได้ยินไหม ฟ้องมาเลยสิคะ แปลว่าท่านจะพูดอะไรก็ได้ จะใส่ความจะดูหมิ่นอะไรก็ได้ โดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายโดยไม่เกรงกลัวการถูกฟ้อง เพราะฉะนั้นโดยรูปการเนี่ยท่านไม่เจรจากับเราอยู่แล้ว ท่านท้าให้ฟ้องไงฮะ ครับ
ได้มีการพูดคุยกับหลวงพี่น้ำฝนไหมครับว่าจากกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยหลวงพี่น้ำฝนมีความรู้สึกยังไงบ้าง
คือในส่วนของหลวงพี่น้ำฝนเองคือต้องเรียนอย่างนี้บางทีดูบุคลิกของท่านอาจจะตรงไปตรงมาผงผางบ้างอะไรบ้างแต่ในความเป็นจริงท่านมีความเมตตาสูงมากโดยเฉพาะเรื่องนี้ที่ผมเคยเรียนว่าที่ผ่านมาเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาพยายามที่จะฟ้องพยายามที่จะปกป้องสิทธิเสรีภาพชื่อเสียงเกียรติคุณท่านห้ามปรามไว้ทุกครั้งนะฮะ ท่านห้ามปรามไว้ทุกครั้งไม่อยากจะเป็นคู่กรณีกับญาติโยมอีกกรณีหนึ่งมันอาจจะดูไม่งามอย่างที่น้องได้พูดไว้แต่ว่าครั้งนี้ต้องใช้สิทธิ์ปกป้องนะฮะต้องขอท่านแหละว่าลูกศิษย์ลูกหาก็ดีฝ่ายกฎหมายก็ดีไวยาวัจกรก็ดีขอ ใช้สิทธิ์ปกป้องชื่อเสียงเกียรติยศของหลวงพี่ของพระสงฆ์ทั่วประเทศของพุทธศาสนิกชนของศาสนาพุทธ โดยรวมครับ
เนื้อหาส่วนไหนครับที่กลายเป็นเส้นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ต้องมีการฟ้องร้องคดีในวันนี้ครับ
คือมันเริ่มก่อตัวมาตั้งแต่พอ หลวงพ่อพระประยอมท่านให้สัมภาษณ์และก็มีคนมาถามความคิดเห็นของหลวงพี่น้ำฝน จากนั้นเป็นต้นมาคุณไพรวัลย์วรรณบุตร ก็ได้โพสต์ข้อความกระแนะกระแหนโจมตีด่าว่าแม้จะไม่ได้ระบุชื่อคนทั่วประเทศอ่านแล้วเข้าใจว่าเป็นหลวงพี่น้ำฝนจนกระทั่งเป็นกระแสจนกระทั่งถูกเชิญไปที่รายการโหนกระแสและมีการพูดซ้ำ ในประเด็นเดิมแล้วก็ขยายประเด็นใหม่ ทั้งภาษากายทั้งภาษาทั้งวาจาเนี่ย ฟังแล้วเนี่ยไม่สบายใจในกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศ อันนี้ก็คือเป็นเหตุเป็นผลในการที่ต้องมาฟ้องร้องดำเนินคดีปกป้องชื่อเสียงครับ เพิ่มเติมส่วนไหนไหม ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมผมจะเดินทางไปฟ้องวันนี้ครับ หมดแล้วใช่ไหม โอเค ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะฮะที่ให้เกียรติมานำเสนอข่าวในวันนี้นะครับแล้วก็ถ้ามีประเด็นอะไรอย่างไรเพิ่มเติมก็จะแจ้งพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ขอบคุณมากครับ